สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Life Fit คิดบวกนะคะ วันนี้จะชวนเพื่อนๆมาบริหารหน้าท้องกันนะคะ ก็จะมีทั้งหมด 7 ท่าในการทำท่า plank นะคะ ปกติเราจะทำท่า plank แบบอยู่นิ่งๆใช่ไหมสำหรับขวัญบางทีมันน่าเบื่อไปมันไม่สนุกทีนี้เราจะเอาเพิ่ม movement นะคะ การเคลื่อนไหวเนี่ยให้มากขึ้นโดยการทำท่า plank นะคะ ลองดูซิว่ามันจะสนุกนะคะ แล้วก็ท้าทาย challenge ขนาดไหนนะคะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆอยากให้ขวัญ ทำคลิปอะไรออกมานะคะก็สามารถคอมเมนต์มาได้ข้างล่างนะคะทำแล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้างนะคะ มาแชร์ประสบการณ์กันได้นะคะ แล้วก็ฝาก subscribe นะคะ กดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้ช่อง Life Fit คิดบวกด้วยนะคะ แล้วขวัญจะได้มีกำลังใจเนอะทำคลิปใหม่ๆออกมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะมีท่า plank 7 ท่านะคะ ท่าละ 30 วินาทีเนอะ30 วินาที พัก 20 วินาทีนะคะทำวนทั้งหมด 2 รอบนะคะ จะใช้เวลาประมาณ 10 นาทีนิดๆนะคะ เหมือนเดิมขวัญจะไม่ตัดต่อคลิปในช่วงออกกำลังกายแล้วนะคะ จะทำสดๆไปพร้อมๆกับเพื่อนๆเลยนะคะ จะได้มี feeling ในการออกกำลังกายว่าเรามีเพื่อนออกกำลังกายด้วยเหมือนกันนะคะ โอเค วันนี้เราจะ warm up ง่ายๆ เพราะว่าไม่ได้ไปออกกำลังกายอะไรหนักๆก่อนหน้านี้นะคะโอเคค่ะท่า warm up นะคะท่า plank เราจะใช้กล้ามเนื้อด้านบนนะคะ หัวไหล่เยอะมากกับการเกร็งสะโพกเนอะอันดับแรกนะคะก็บริหารหัวไหล่ไปง่ายๆกันเนอะประมาณ 15 ครั้งนะคะ 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 นี้หมุนกลับด้านค่ะ 1 2 3 4 5 ทำช้าๆนะคะ 7 8 9 10 11 12 13 14 15 โอเค ต่อไปนะคะ เราจะยกแขนนะคะกับขาขึ้นตรงข้ามกันนะคะ นี้นะ 1 2เก่งตัวดีๆค่ะ 3 4 5 ทำสัก 20 นะคะ 6 7 8 9 10 11 12 พยายาม เหวี่ยงแขนข้างหลังไปไกลๆนะคะ 15 15 เนอะ 16 17 18 19 20 นะคะโอเคต่อไปนะคะเราจะใช้หน้าท้องในการเกร็งนะเราต้องบริหารเขาด้วยนะคะ เป็นอย่างนี้นะ 1 2 3 4 1 2 3 4 ผิดเอาใหม่ 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 จะงงนิดนึงนะคะแรกๆ 3 ทีแล้วก็ครั้งที่ 3 เตะขาขึ้นมาซึ่งให้มันตรงข้ามคนละฝั่งกับข้อศอกเรานะคะ 1 2 3 1 2 3 2 3 1 2 3 2 3 1 2 3 โอเคนะคะงั้นถ้าพร้อมแล้วนะคะไปเริ่มกันเลยเดี๋ยวขวัญตั้งเวลาเหมือนเดิมเนอะ
Starting session. Work.
โอเคค่ะท่าแรกเป็นแพลงค์แล้วเราบิดเอวนะคะไปด้านข้าง ก้นไม่กระดกมากไม่สูงมากนะคะ30 วินาทีค่ะ จะรู้สึกได้ที่เอวนะคะ อีก5 วิสุดท้ายค่ะ โอเค
Rest.
เป็นไงกันบ้างคะท่าแรก <laughs> ไหวอยู่นะคะเพื่อนๆ พัก10 วินาทีนะคะ จิบน้ำได้วันนี้ขวัญเตรียมน้ำมาเหมือนกันเนาะ ท่าต่อไป เป็น high plank ธรรมดาค่ะ เกร็งหน้าท้องไว้ไม่โด่งอย่างนี้นะคะไม่โด่งแบบนี้นะคะ กดสะโพกลงนะคะ ให้หน้าท้องรู้สึกว่า เกร็งนะคะ ตั้งแต่หัวจนถึงเท้าเนี่ยจะเป็นเส้นตรงนะคะ เกร็งหน้าท้องหายใจไม่กั้นหายใจนะคะ โอเคครบ
Rest.
พัก20 วินะคะถ้าเพื่อนๆเมื่อยหัวไหล่ก็ คลายกล้ามเนื้อเขาได้นะคะ โอเคอีก5 วินาทีเราจะไปท่าที่3ค่ะ เป็น side plank แบบนี้นะคะ แล้วเพื่อนๆก็ twist ใครไม่ไหววางหัวเข่าอย่างนี้นะคะ ข้างละ15ทีแล้วจะเปลี่ยนข้าง โอเค เปลี่ยนข้างค่ะ อุ้ย กระดูกดังกรอก เกร็งกล้ามเนื้อเยอะๆค่ะ โอเค ท่าต่อไปนะคะจะเป็น plank saw นะคะเดี๋ยวขวัญทำให้ดูก่อน เราจะขยับไปอย่างนี้นะคะ ตัวจะตั้งตรงแบบนี้เนอะ ตัวจะไม่กระดกก้นนะคะ โอเค พร้อม ไปค่ะ 30 วิ
Work.
ท่าพวกนี้เราก็จะได้บริหารแขนหัวไหล่ไปด้วยนะคะ แทนที่จะทำท่า plank ค้างไว้เฉยๆ โอเค เกร็งหน้าท้องเยอะๆ ท่านี้โหดมาก อีก10วินาทีค่ะ 2 1 ครบ
Rest.
พักได้ค่ะ ถ้าเริ่มเมื่อยหัวไหล่ก็ ขยับเขยื้อนเขาหน่อยนะคะ ต่อไปเป็นท่า plank เหมือนเดิมค่ะ แต่ยกขาขึ้นทีละข้างแบบนี้นะคะ
Work.
ทำช้าๆ จะทำให้เราสามารถเกร็งนะคะ แล้วก็รักษาท่าที่ถูกต้องไว้ได้ สู้ๆค่ะเพื่อนๆ 3 2 1 ครบ
Rest.
โอเค ท่าที่7แล้วนะคะ จะครบ1รอบแล้ว เราทำแค่2รอบเองนะคะ สู้ๆค่ะ ถ้าใครไม่ค่อยได้ฝึกหน้าท้องเนี่ยมันจะค่อนข้างเหนื่อยเหมือนกัน เหมือนขวัญ side plank นะคะ แล้วเรา drop สะโพกลงแบบนี้เนาะ 15 วิแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนข้างค่ะ เดี๋ยวขวัญบอก 18 17 เปลี่ยนข้างค่ะ โอเค ค่อยๆ โอเค
Rest.
เราจะรู้สึกว่ากล้ามเนื้อด้านข้างเราทำงานนะคะ โอเค ครบ1รอบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปรอบที่2กันนะคะ การทำท่า plank จะทำให้กล้ามเนื้อข้างในเราแข็งแรง ทำให้พุงไม่หย่อนคอยไม่ย้วยนะคะ
Work.
plank แล้วบิดเอวค่ะ ทำแค่นี้ก็เหงื่อออกได้นะเนี่ย อุ้ย 3 2 1 โอเค พักค่ะ โอ้ ได้เลย การเล่นซิทอัพกับการทำท่า plank จะต่างกัน ซิทอัพมันคือกล้ามเนื้อที่เราเห็นเป็นลายพวกซิกแพคนะคะ แต่การทำ plank คือบริหารกล้ามเนื้อข้างในท้องอีกทีหนึ่งนะคะ
Time complete. Work.
เพราะนั้นบางคนเนี่ยพุงป่อง ยืนแล้วพุงโลอย่างเงี้ยแปลว่าเราไม่ค่อยได้บริหารแกนกลางลำตัวนะคะ ซึ่งจะทำได้ก็คือการใช้ท่า plank ทั้งหลายนะคะ โอเค อีก10วินาทีค่ะ โอเค
Rest.
จิบน้ำด้วยค่ะ ขวัญจะเป็นคนชอบจิบน้ำระหว่างออกกำลังกายนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีเนี่ยเพราะเราจะเสียเหงื่อตลอดเวลา ท่าต่อไป side plank แล้วก็ twist
Work.
twist เข้าไปลึกๆนะคะ ใครไม่ไหววางหัวเข่าเนอะ โอเค เป็นข้างค่ะ สมมุติเราไม่ไหววางหัวเข่าจะเป็นแบบนี้นะคะ หรือเราจะ challenge แบบยกขานี้ก็ได้
Rest.
เพื่อนๆพอรู้จักท่าออกกำลังกายเยอะๆแล้วเนี่ยเราจะสามารถประยุกต์การออกกำลังกายของเราได้เองนะคะ แล้วก็เข้าใจว่าท่าแบบไหนบริหารกล้ามเนื้อส่วนไหนนะคะ โอเค เป็น plank ซอค่ะ ถอยหลังไปนิดนึงจะได้ซอ จะได้เหมือนเป็นเลื่อยค่ะ ทำตัวให้เป็นเลื่อย ยิ่ง move ไปข้างหน้าเยอะๆยิ่งเกร็งนะคะ บางทีถ้าเหนื่อยมันจะเริ่มก้นกระดก โอ้ย โอเค
Rest.
ว้าว สุดๆไปเลยขนาดแค่2รอบ แค่นี้ก็รู้สึกตึงแล้วนะคะ โอเค อีก8วิเราจะไปท่าต่อไปค่ะ เป็น side plank อ๋อ เป็น plank leg raise นะคะ อันนี้ 1 2 3อีก8วินาทีค่ะ โอ้ยเริ่มเมื่อย
Rest.
แป๊บหนึ่งเหมือนขวัญทำท่า โอเค อีก7วินาทีไปท่าต่อไปนะคะ side plank แล้วเราก็ drop โอ้ขอโทษ drop เอวเราลง ค่อยๆนะคะ เดี๋ยวอันตราย ไม่ต้องรีบ โอเค เปลี่ยนข้างค่ะ
Rest.
โอ้ย แค่นี้ก็เหงื่อแตก ดูดิ เม็ดเหงื่อเต็มเลย เหมือนขวัญเลยท่าอะไรไปบางอย่าง โอเค งั้นเราจะมาเพิ่มให้
Work.
เป็น side plank นะคะ 1 2 ข้างละ30วิถ้าไม่ไหวเราก็วางเข่าค่ะ โอเค ได้เหมือนกัน
Rest.
โอเค เราจะเปลี่ยนทำอีกข้างหนึ่ง โทษทีนะคะ พอดีมีการผิดพลาดเล็กน้อย ลืมทำบางท่า เลยทำให้เวลาเหลือนะคะ โอเค 3 2 1 ไปค่ะ มีคนซักผ้าอยู่ข้างนอก โอเค 15 วิสุดท้าย 3 2 1
Rest.
เก่งมาก ก็จบกันไปแล้วนะคะกับท่า plank นะคะทั้งหมดนะคะ 7 ท่าเนาะต้องขออภัยด้วยนะคะ มีข้อผิดพลาดนิดนึงคือขวัญมองโพยอะค่ะ มองโน้ตเนี่ยมันข้ามไปท่าหนึ่งนะคะ ก็เลยเอาท่านั้นเนี่ยมาทำครั้งสุดท้ายทีเดียวนะคะ ข้างละ 30 วินาทีไปเลยเนาะโอเคค่ะยังไงเนี่ยชอบไม่ชอบเพื่อนๆคอมเมนต์มาได้นะคะ ใช้เวลาไม่นานเนอะกับการทำท่า plank ที่มี movement หลากหลายมากขึ้นนะคะ เพิ่มความสนุกและความท้าทายให้กับตัวเองนะคะ ถ้าเพื่อนๆเนี่ยลองออกกำลังกายจากคลิปอื่นแล้วนะคะ แล้วก็จะมาทำท่า plank เนี่ยปิดท้ายก็ได้นะคะ เพื่อกระชับกล้ามเนื้อหน้าท้องของเรานะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะคะ ที่มาออกกำลังกายด้วยกัน สวัสดีค่ะ